สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม ปาดโพนนะบ้านนี่ ปาดทีครับผมคือมันหาบไปเลยนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น จัดลงให้เบิดได้เลยครับนี่เสียมันหาบไปเลยครับนี่ หาบหน้าเดียวกันไปเลยนะครับนี่พูนสิไล่ดินลงไปต่ำๆพูนละครับผมพุ่นมองพญานาคแล้วนางเห็นบ่ สิไล่ไปเลยนะครับนี่ไล่ไปเลย เอาให้เบิดเลย ตายให้เบิดเลยเฮา อ่าพี่น้องเลย ล่อมึงเที่ยวล่อมึงกับกับฟอร์ดเฮาเพาเดียวครับรุ่นนี้ครับแต่ว่า บ่น่าสิมีปัญหานะมื้อนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น เคลียร์โพดนี่ก่อนครับผมนี่ เคลียร์โพดออกเดี๋ยว อาจสิลงหางจากสองรอบ สองรอบได้เชเพิ่นผู้ใบดันลงไปเลยครับผม ดันลงไปมันหาบไปเลยครับผมนี่เพิ่นต้องการสิปลูกบักแตงครับมองนี่ นี่ มองที่ว่าลมๆนี่ละดินล้วนพอดีครับนี่เป็นดินดำพอดีครับผมนี่ถ้าถ้าปลูกได้นี่งามเลยนะครับนี่ ถ้าปลูกได้สิงามเลย เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบ มิ่นเอาที่นี่เลยครับนี่ กวดลงไปให้เบิดเลย ให้มันหาบเลย ให้มันหาบเลยพุ่นละ พื้นที่ครับผมไล่ลงไปเบิดเลย เอ้ยลองมึงที่ละ พ่นเท่านี้บ่ใส่ปัญหาครับผมนี่ เอาให้เบิดเลย ไล่ลงไปเลย ไล่ลงไปเบิดเลย จวดเลยเฮา ปาดดินแข็งต่อแข็งครับพี่น้องเอ้ย แข็งแห้งครับแข็งแห้ง เอ้ย พวก ไปเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว เพิ่นผู้ใบเปลี่ยนลายแล้วครับพี่น้อง พุ่นละเกี่ยวลงไปเลยครับ ดันเลยยาวเลยเด้อยาวยาวยาวเลย ดันไปเลย อัดเต็มใบมีดเลยครับพี่น้อง เออ เป็นไงล่ะครับความเร็ว สังเกตโลดครับพี่น้อง สังเกตโลด เอาที่ล่ะ เออโธ่ นี่แหละครับ ต้องการ นี่แหละ จุดนี่แหละครับนี่ โอ้ยขี้ดินกับขี้ดินดำพอดีครับผมนี่ ดินล้วนพอดีเลยนี่ เอามาเลยลากมายาวๆเลยเฮาผมมันไปเลยพื้นที่นี่ เออ อัดเต็มใบมีดเลยครับผม เอ้ยพี่น้องเอ้ย สายหูดบางหินเอาแล้วครับบานนี้ เอ้ย เออ จัดมาเลยจัดมาเลย หุ่นละกวดมาเบิดเลยดินโพดนั่น อย่าให้เหลือ กวดมาเลย เอามันเบิดเลย ควรกองเสียเพิ่นครับเบ้ยกองเสีย มาเลยมาเลยสังเกตโลดครับพี่น้องนี่ เออ ใจใจหลายครับมื้อนี้ อู้ นั่นละโอเคเลยโอ้ นี่ล่ะให้มัน สมคำล่ำลือเบิ่งแน่
โอ้ยถึงใจพ่อใหญ่เมืองอุบลมันแล้วเก็บแจ้งค่ะ
ครับผม พุ่นผู้เพิ่น ผู้กำกับเพิ่นยืนอยู่ครับพุ่นใส่หมวกลายๆพุ่นมึงที่ล่ะ
มันถึงใจพ่อใหญ่เมืองอุบลเมืองสิปลูกแตงข้างพี่น้องเมืองเด้อแตงโมก็ได้แล้ว
เออ นี่ในในบริเวณนี่สิปลูกบักแตงครับนี่ นี่ จุดประสงค์ของเพิ่นสิปลูกบักแตงครับมองนี่นี่
แตงข้างสามสิบมือก็ได้กินแล้ว
ไหลมาเลย มาเลย มาเลย มา เย็ด โอ้ โอ้ยจะเป็นได้ใจหลายครับพี่น้องเอ้ย เหยียบรถเต็มที่เลย เอาหอดพูดบ่ ถูดันทั้งวันเลยวันนี้เรา ไม่ได้อยู่กับรถไถฟอร์ดเบิดมือเท่าคำเลยเฮามานี่ เอาไล่ได้อีกรอบป่ะนี่เอาทางนี้น้ำบ่ เอามาเลยมาเลย มากวดมาเลย ผู้เอา <laughs> ผู้กำกับสั่งแหละครับพี่น้อง กวดมาเบิดเลย เฮ้ยลองมึงที่ล่ะ โอ้ มาเลย โอเคเลยครับ หาบยังเนาะครับพี่น้องไอ้บ้านนี่ มาเสียมันหาบเลยนะครับนี่สังเกตเบิ้งโลดเด้อครับเด้อ สังเกตเบิ้งโลด ลองเบิ้งที่ล่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อัดดินเต็มใบมีดเลยว่ะ โอ้ โอ้ย โคตรแห้งเลยว่ะ ปาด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 พี่น้องเป็นไดเป็นไดพี่น้องเป็นได ระบบการดันดินของเพิ่นผู้ใบครับผม โอ้สายจวดดีครับ สมแต่เขาว่าสายโหดว่างหินครับ เป็นคน แต่ว่าเป็นคนมีความหวังในหมู่บ้านเลยเพิ่นนี่ เสื้อพ่อเสื้อพ่อมีแต่ผู้ไปนำเนาะ ตื่นเช้าว่าแต่ค่ำมาตื่นมาถามหาแต่เพิ่นผู้ใบ เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ระวังลมเด้อระวังลมเด้อ ระวังลมเด้อบอกมือผมมีอะไรนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จวดดีๆจวดดีๆ พ่อใจหลายครับว่าซั่นพ่อใหญ่เมืองอุบลเฮาพ่อใจหลายพี่น้องเอ้ย เอ้ย กวาดลงมากวาดลงมา กวาดลงมามันหาบไปเลย เล่นที่ละเล่นครับฟอร์ดเฮามื้อนี้เอาเดียวก็จริงครับ แต่ทำงานได้เล่าใจแห้งเพิ่นผู้ใบ มาเลยมาเลยมาเลยพูนละ ดันไม้เบิดเลยปลาหญ้าปลา สมปุปีสมปุปุยแล้วเอาลงมาโลด ต่อมาต่อมา เอาปองไหนพ่อใหญ่ตุบอกเลย เออสี่เลยสี่เลย สั่งสั่งได้สั่งได้เอ้ยเดี๋ยวเลยครับพี่น้อง สั่งได้ครับสั่งได้ เฮ้ย นี่แหละเขาว่า ปรับทีปูบักแตงครับผม เอามันได้ใจไปเลยล่ะ เฮ็ดบ่ได้ผลให้มันหูไปทีล่ะ เอาทีล่ะลองมึงทีล่ะ เอาเบิ่ง เป็นไงพี่น้องเป็นยังไง ลองเบิ่งทีล่ะ โอ้ เป็นไง ลองบ่ ได้การได้การได้การพี่น้องเอ้ย มาเลยเบาๆเบาๆ คิดเซ็กแน่จักหน่อยเอ๊บนั่นละโอเคเลยครับพี่น้อง มันต้องมีลีลาแหม เอ้ย ลีลาเพิ่นผู้ใบนี่กินขาดเว้ยเฮ้ยมื้อนี้เว้ย อ้าวลงหางอีก เดี๋ยวก็สิดันมาอีกครับนี่มันเต็มเลยนะครับนี่ในในบริเวณนี่เต็มเลยเด้อ เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเด้อ มาเลยมาเลยมาเลย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ